หลังจากที่ทำชั้นวางของจากไม้พาเลทเก่าเมื่อวันก่อนครับ มีการขัดครับผิวหน้าครับแต่งความสวยงาม ก็ถือว่าสวยครับ แต่ว่าก็ยังขาดอยู่นิดนึงครับ ก็คือ ลวดลายของไม้ ก็เลยลองใช้แก๊สครับ แก๊สกระป๋องในการทดลองเผาบางๆครับ เพื่อให้ลายไม้มันออกครับ ผลที่ได้ออกมาก็ถือว่าสวยงาม ตามที่เห็นนี่แหละครับ